สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะครับ วันนี้วิชาคอมพิวเตอร์สัปดาห์ที่ 8 นะครับ วันนี้ครับผมเรา มาเรียน เรื่องใกล้ตัวกันบ้างนะครับ ที่อยู่ในปัจจุบันนะลูกนะ มาดูกันว่า วิวัฒนาการนะครับ พัฒนาการของเกมเนี่ย เป็นอย่างไรนะลูกนะเกมกว่าจะมาเป็น Free Fire กว่าจะมาเป็น ROV ทุกวันนี้น้องนัทอยู่ในโทรศัพท์ผมบอกตรงๆเลยไม่ได้อวย ตอนนี้ครูติด ROV มากๆเลยนะลูกนะ ว่างตีป้อมว่างตีป้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ากว่าจะมาเป็นเกมให้เราเล่นได้จนถึงทุกวันนี้ วิวัฒนาการมันเป็นยังไงนะลูกนะ สาระสำคัญแล้วก็ความคิดรวบยอดนะครับ ของคลิปนี้เพื่อให้นักเรียนนะครับ ได้ทราบถึงวิวัฒนาการของเกมครับผมตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นะครับ ไปให้ว่าระยะเวลา นานมาก นะครับ เกิดมาพร้อมๆกับมนุษยชาติเลย เดี๋ยวครูเปิดคลิปให้ดูนะลูกนะแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับผม
ถามให้รู้ รู้ไหม สมัยก่อนเด็กๆเขาเล่นอะไรกันบ้างนะ ถามให้รู้ ตอน พัฒนาการของเกมส์เป็นอย่างไรกว่าจะเป็นอย่างทุกวันนี้ น้องๆรู้ไหมคะว่าเด็กๆสมัยก่อนมีการละเล่นที่หลากหลายเลยนะคะ เกมก็เป็นอย่างหนึ่งที่เด็กๆเล่นกันค่ะ เพราะเกมอาจมีมานานกว่า 5,000 ปีเลยนะคะ เกมในยุคแรกนั้นจะใช้อุปกรณ์ง่ายๆ ทำจากหิน ไม้ และลูกปัด ต่อมาเมื่อมีการพิมพ์ก็ทำให้มีเกมไพ่ เกมกระดานขึ้น ต่อมาเมื่อเทคโนโลยีสูงขึ้น เราจึงเริ่มมีเกมดิจิตอล เริ่มจากเกมตู้ เกมกดแบบง่ายๆ จนเมื่อทุกบ้านมีโทรทัศน์ก็ถึงยุคของเครื่องเล่นเกมที่พัฒนาต่อเนื่องให้ภาพเกมสวยงามน่าเล่นขึ้นเรื่อยๆ จนปัจจุบันที่เรามีอินเทอร์เน็ตและโทรศัพท์มือถือเกมก็เริ่มมีการออนไลน์และย้ายมาอยู่บนมือถือเรามากขึ้นค่ะมีเกมมากมายอยู่บนมือถือแถมหลายๆเกมยังให้เราเล่นฟรีด้วย
Okay.
เอ๊ะแล้วคนที่สร้างเกมจะได้เงินจากไหนกันล่ะเพราะจะสร้างเกมเกมหนึ่งต้องใช้เงินเยอะมากเลยนะคะแน่นอนว่าจริงๆแล้วเกมเหล่านี้มีการเก็บเงินทางอ้อมอยู่ค่ะนั่นคือโฆษณาและไอเทมในเกมยังไงล่ะคะ เกมก็เลยต้องออกแบบเรื่องราวกฎการเล่นที่ทำให้เราอยากอยู่ในเกมนานๆจะได้เห็นโฆษณาเยอะๆและออกแบบให้เกิดความท้าทายที่ทำให้เราอยากซื้อไอเทมต่างๆในเกมเพื่อเอาชนะด้วยเงินจริงๆค่ะ แม้เกมจะช่วยผ่อนคลายทำให้สนุกสนานได้เรียนรู้ทักษะบางอย่างแต่ก็มีข้อเสียหากเราเล่นมากเกินไปนะคะเพราะอาจทำให้เสียสายตาเสียสุขภาพไม่มีเวลาให้กับเรื่องสำคัญอื่นๆส่งผลเสียต่อการเรียนการทำงานค่ะการติดเกมนี่ไม่ดีเลยใช่ไหมคะเราสามารถลดการติดเกมด้วยวิธีการนี้ค่ะ 1. แบ่งเวลาควรแบ่งเวลาและมีกติกากับตนเองให้ชัดเจนไม่ควรอยู่กับเกมมากเกินไปค่ะ
Okay.
2. ทำงานอดิเรกหางานอดิเรกอื่นๆที่เราชอบทำในเวลาว่างจะได้ฝึกทักษะไปในตัวด้วยค่ะ
Wow.
3. เล่นกีฬานอกจากได้ออกห่างจากเกมยังได้ออกกำลังกายทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วย
Okay.
4. นัดเจอเพื่อนหาโอกาสไปเที่ยวกับเพื่อนๆออกไปเผชิญโลกภายนอกบ้างค่ะ น้องๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าเกมอาจจะสนุกมากทำให้เราไม่อยากเลิกเล่นเลยแต่ก็มีผลเสียหลายอย่างถ้าเราเล่นมากเกินไปน้องๆ ต้องแบ่งเวลาและเล่นให้พอดีนะคะ
ลูก ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอ พอเห็นวิวัฒนาการมันตั้งแต่อดีตนะครับเห็นมีหลายหลายเครื่องเลยนะลูกนะตั้งแต่เครื่องสีแดง FR 202 PlayStation PlayStation 1 PlayStation 2 3 4 นะครับ ดูแล้วเมื่อก่อนลูกครู เล่นเกมนะครับไปนั่งเล่นร้านเกมชั่วโมงละ20 บาท ก็จ่ายตังค์20 บาทใช่ไหมก็จะมีโทรทัศน์นะครับที่ร้านเกม จะมีโทรทัศน์อยู่ 4-5 เครื่องนะครับแล้วก็ เป็นจอยเกมนั่งเล่นกับเพื่อน สักพัก แม่มาดึงหูนะครับแม่มาดึงหูบอกให้กลับบ้าน <coughs> นะลูกนะก็วิ่งกลับบ้านนะครับกลัวโดนแม่ตีนะฮะ แต่ลูก การเล่นเกมนะครับครูแนะนำทริคให้อย่างหนึ่งนะครับ ให้ลูก เปลี่ยนถ้าลูกเล่นนะครับ มันห้ามไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ บางคนตอนนี้ก็สตรีมเมอร์เกมใช่ไหมครับนักสตรีมเมอร์เกมก็ได้รับเงิน donate ก็เป็นรายได้ทางออนไลน์ โดยอาชีพสุจริต อีกอาชีพหนึ่งนะครับเล่นเกม แต่ลูกก็ ยังก่อนนะครับยังเด็กก็เรียนหนังสือไปก่อนนะครับ ให้ลูกเปลี่ยน option ทั้งหมดเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วลูกจะได้ ภาษาอังกฤษได้รู้ภาษาอังกฤษไปด้วย นะครับ ครูเคย ติดเกมเกมหนึ่งนะครับเป็นการคุมทีมฟุตบอลนะครับชื่อ Football Manager ได้ภาษาอังกฤษมาเต็มๆเลยนะครับแล้วก็ได้เรื่องฐานข้อมูล คอมพิวเตอร์มาด้วยนะครับนั่นคือความรู้ที่ได้จากเกม แล้วสามารถนำมา ใช้ทำงานในปัจจุบันนะครับภาษาอังกฤษกับฐานข้อมูลได้มาจากเกม ล้วนๆเลยนะครับนั่นคือข้อดี ส่วนข้อเสียก็ตามในคลิปเลยครับผมลูกก็เห็นอยู่นะลูกนะ ไปดูภาระงานครับ ให้เรียนตอบคำถามนะครับลงในสมุดนะลูกนะข้อมี3ข้อนะครับลูกข้อ1ครับผมในอดีตนะครับมีต้นกำเนิดการเล่นเกมเนี่ย ผ่านมาแล้วกี่ปี ข้อ2ครับผมในปี ครูไม่อยากถามพศนะลูกนะก็บอกไปเลย ในปีคริสตศักราชนะครับ1970เนี่ยมีการสร้างเกมชนิดแรกนะครับโดยการใช้เทคโนโลยี ก่อนมัน เป็นเกม แบบที่ไม่ต้องเสียบปลั๊กไม่ต้องใช้เทคโนโลยีใช่ไหมลูก เกมแรกนะครับที่ใช้สร้างด้วยเทคโนโลยีเรียกว่าเกมอะไรครับผมเกมชนิดอะไร ต่อไปข้อ3ครับผมผู้สร้างเกมนะครับที่ลูกๆเล่นกันอยู่ในปัจจุบันนะครับเกมออนไลน์ในโทรศัพท์ ผู้สร้างเกมเนี่ยเขามีวิธีการเก็บเงินจากผู้เล่นอย่างไรครับ โอเคครับผม3ข้อเท่านี้นะลูกนะ ก็ สำหรับวันนี้แยกย้ายกันทำงานครับลูกไปแล้วครับสวัสดีครับ